สวัสดีค่ะวันนี้นะคะก็มีพัสดุมาส่งนะ ก็ นี่นะคะ เป็นพัสดุเทรดนะ นี่เลยจากคนนี้เลยนะ ได้รับแล้วฝากรีวิวด้วยนะ นี่นะคะ ก็เพิ่งได้รับ สำหรับ อี เอ็ม เอส ค่าส่ง สี่สิบสองบาทนะคะ เดี๋ยวเรามาตัดกัน เดี๋ยวแกะเอาเลยก็ได้เนาะ เดี๋ยวเราขอแกะก่อนนะคะ ก็แกะได้แล้วนะคะ แต่ว่าเรายังไม่เห็นเลย อันนี้ ขอบคุณที่เทรดนะ นี่นะคะ เรายังไม่ได้เห็นของเลยอ่ะ นี่นะ นี่นะคะ เป็นของที่เทรดก็จะเป็นนี่คือรู้ นี่นะคะตำหนิเขาก็บอกแล้วนะ แล้วก็ด้านหลังนะคะ เขาก็บอกแล้ว นี่โซโนนะ มีลายเส้นนะคะนี่คือรู้ แล้วก็ ของแถมอะ ของแถมในการเทรดก็จะเป็นโรยซอสนะคะ เราก็มีให้เหมือนกันนะ ที่มีอีกอ่ะ แล้วก็จะเป็นกระรอกนะคะ ไม่ได้แกะแพ็กเกจ แต่เป็นฟันเดียวนะ นี่น่ารักแล้วก็จะเป็น เมลอนบันนะคะ เป็นแบบแบรนด์นะ เฮ้ยนั่นนี่น่ารักมาก แต่ของก็ หมดแล้วนะ นะคะ ก็มีแค่นี้นะคะ ก็ <laughs> จริงๆเสื้อแม่มาใส่เสื้อเราแบบนี้ก็มีนะ แต่ว่าใส่ไปแล้วเมื่อคืน แล้วก็เลยได้เป็นจิกเสื้อแม่มาใส่ นะคะ ก็ เดี๋ยวเรามาดูของอีกครั้งกัน นี่นะคะ ก็จะเป็น นี่คือรู้นะคะ นี่คือรู้ ร้อนมากแล้วก็ดีใจมากนะคะ ไปรษณีย์เพิ่งมาเมื่อกี้ สวัสดี อันนี้เทรดกับอะไรนะไม่แน่ใจ จำไม่ได้ ไม่ใช่ไม่แน่ใจอะจำไม่ได้ ค่ะนะคะก็ แป๊บนึงนะ มีราคาด้วย ราคาปิดแพ็กเกจไว้ตายตาย เนี่ยอ่ะฮะ นี่นะคะน่ารักมาก แล้วมันเป็นแข็งๆนะ นี่นะคะคือของเทคก็มีตำหนิตรงนี้ด้วย แล้วก็ตรงนี้ด้วย แล้วก็ตรงนี้นะคะ แล้วก็ตรงนี้ ของเราเป็นของใหม่นะคะที่ให้ไป แล้วก็ตรงหู สองข้าง นี่ แต่ก็สโลว์นะคะพอใจที่ได้มา นี่ก็ก็ยังไม่ได้แกะแพ็กเกจเลยนะ แพ็กเกจยับนิดหน่อย แล้วก็เป็น มินิรอยัลซอฟนะคะ มีลายเส้นนะ ต่อไปนะคะก็เป็น มินิเมลอนบันแบนค่ะของก็มีแค่นี้นะอุ้ย ก็ถ่ายที่เดิมนะคะนี่นะ เท่านี้นะคะ ค่ะส่วนวันนี้นะคะบ๊ายบายคือเราส่งให้ คนคนนี้ เราส่งให้ คนนี้ไปนะเป็นแบบกล่องนะคะ ค่ะมีโน้ตด้วยนะก็ อืมก็บ๊ายบายถ้าคลิปนี้ไม่ดีไงก็ขอโทษด้วยนะคะบาย